แจ้งข่าวชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มีข่าวมาแจ้งสำหรับชาวสวนยางพาราค่ะ โดยเฉพาะชาวสวนยางพาราที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ หรือที่เรียกกันว่าบัตรสีชมพูค่ะ โดยการยางแห่งประเทศไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดค่ะ ลงวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม ที่ผ่านมา เรื่องให้เจ้าของสวนยางที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ได้แจ้งข้อมูลกับการยางแห่งประเทศไทยแล้ว มาแจ้งข้อมูลคนกรีดยางค่ะ หนังสือฉบับนี้นะคะ การยางแห่งประเทศไทยได้แจ้งไปยังผอ.ของกยท.เขตทุกเขตค่ะ โดยขอให้ทางกยท.สาขาดำเนินการดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนของคนกรีดยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามที่เจ้าของสวนได้แจ้งข้อมูลปลูกยางไว้กับกยท.แล้วเป็นการเร่งด่วนค่ะ และข้อสองคือให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลคนกรีดยาง โดยให้เจ้าของสวนยางที่ปลูกยางในพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแจ้งข้อมูลคนกรีดยาง โดยนำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคนกรีดยางมาแจ้งข้อมูลค่ะ โดยแจ้งได้ที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัด การยางแห่งประเทศไทยสาขา หรือสถานที่ที่การยางแห่งประเทศไทยกำหนดค่ะ ในพื้นที่ที่สวนยางตั้งอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้เท่านั้นค่ะ แต่ทั้งนี้นายสุนทรรักรงค์หนึ่งในคณะกรรมการของกยท.ค่ะ ก็ได้แจ้งเพิ่มเติมว่า กรณีที่เจ้าของสวนยางที่มีที่อยู่ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดที่อยู่ในช่วงติดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ถ้าเอกสารพร้อมแล้วก็อนุโลมให้ไปแจ้งที่กยท.ในจังหวัดนั้นๆได้ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้นะคะ ก็ให้ไปแจ้งในกยท.สาขาที่ตัวเองอยู่ณปัจจุบันนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสาขาที่สวนยางตั้งอยู่ก็ได้ค่ะ ในเรื่องนี้คนกรีดยางก็จะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ ด้วยการไปบอกให้เจ้าของสวนยางมาแจ้งขึ้นทะเบียนคนกรีดยางให้ด้วยค่ะ ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เจ้าของสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะต้องไปแจ้งข้อมูลคนกรีดยางนะคะ เพื่อให้คนกรีดยางจะได้มีสิทธิ์ในการรับเงินช่วยเหลือจากโครงการประกันรายได้ด้วยค่ะ แค่นำบัตรประชาชนของคนกรีดยางก็สามารถแจ้งข้อมูลได้แล้วค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ